สวัสดีค่ะพบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพวันนี้ป้าปอก็จะมาพูดคุยในเรื่องของผู้หญิงกับการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ มีทั้งผู้หญิงที่ตั้งท้อง ผู้หญิงที่ให้นมบุตร ผู้หญิงที่กินยาฮอร์โมน กินยาคุม ฉีดยาคุม ผู้หญิงที่เตรียมตัวจะแต่งงานจะมีท้อง และผู้หญิงที่เป็นมะเร็งจะสามารถฉีดวัคซีนได้ทุกคนไหม
มาดูกันไปทีละคนเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ป้าปอก็มี ข้อมูลข่าวสารที่จะมาบอกกับทุกๆคนนะคะว่าผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือนอยู่ถึงวันนัดฉีดวัคซีนพอดีไปฉีดได้ไหมคะป้าปอ อันนี้ก็มีคนถามเข้ามานะคะ มีทั้งโทรเข้ามาถามแล้วก็ถามใน ID ส่วนตัวหรือว่าโทรมาถามนะคะ กังวลกันมากเลย ผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือน ก็จะเข้าใจว่าตัวเองร่างกายกำลังอ่อนแอกำลังเสียเลือดถูกต้องแล้วนะคะ แต่ว่ามันรุนแรงขนาดที่จะไปฉีดวัคซีนไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ท่านสามารถที่จะไปฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ วัคซีนโควิด -19 ค่ะ ไปฉีดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่มีผลอะไรนะคะ ยกเว้นผู้หญิงที่มีประจำเดือนทีไรก็จะปวดท้องมาก ปวดมากจริงๆ ปวดไม่ไหว ปวดรุนแรงแบบนี้ไม่ต้องไปนะคะ รอให้หายเป็นเมนหรือว่าหายมีประจำเดือนก่อนถึงไปนะคะ อันที่สองนะคะก็คือผู้หญิงที่กินยาคุมอยู่ไปฉีดวัคซีนได้ไหมฉีดยาคุมอยู่ไปฉีดวัคซีนได้ไหมวัคซีนในที่นี้ก็คือวัคซีนโควิด -19 ค่ะ ผู้หญิงที่กินยาคุมอยู่ดีความเสี่ยงของเขาก็คือ มีโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดได้นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ฉีดวัคซีนเขาก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เนื่องจากผลของยาคุมนะคะ แต่สำหรับคนไทยฮอร์โมนจากยาคุมกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นยาฉีดยากินมีผลต่อผู้หญิงไทยน้อยมากนะคะ ดังนั้นก็ไม่มีปัญหานะคะ ฉีดได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ปลอดภัยค่ะ ถึงคุณกินยาคุมอยู่ก็ไม่ต้องหยุดยานะคะ แต่ว่าถ้าไม่สบายใจอยากจะหยุดยาสักวันสองวันได้ไหมก็ได้อยู่นะคะ แต่อย่าเกิน2วันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิน2วันนี้คุณอาจจะท้องได้นะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องงดนะคะ ไปได้เลย อันที่3นะคะก็คือผู้หญิงที่เตรียมตัวจะตั้งครรภ์ไปฉีดได้ไหม คำตอบก็คือผู้หญิงที่เตรียมตัวจะตั้งครรภ์ไปฉีดได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องไปตรวจว่าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ไหม ถ้าหากว่าระหว่างฉีดเข็มที่1เสร็จแล้วรอไปฉีดเข็มที่2ระหว่างนี้ตั้งครรภ์พอดีจะทำยังไงดีล่ะคะป้าปอก็ให้เว้นไปก่อนนะคะ เข็มที่2ยังไม่ต้องไปฉีดนะคะ ถ้าเกิดว่าไปฉีดเข็ม1มาแล้วบังเอิญว่ามาตั้งครรภ์แบบนี้ก็ให้งดเข็มที่2ไปก่อนนะคะ รอจนกระทั่งท้องได้3เดือนขึ้นไปหรือ12สัปดาห์นะคะ ถึงจะไปฉีดได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อกำหนดหญิงตั้งครรภ์จะต้องอายุครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไปถึงจะไปฉีดวัคซีนได้นะคะ แต่วัคซีนเข็มที่1ที่เราฉีดไปบังเอิญว่าเราท้องอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ท้องต่อได้เลย แต่เข็มที่2ให้เว้นไปจนอายุครรภ์ได้3เดือนก่อนนะคะ อันที่ 4 นะคะก็คือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ถ้าท่านติดเชื้อโควิดในช่วงที่ตั้งครรภ์ก็มีความรุนแรงมากกว่าคนทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นข้อพิจารณาที่แพทย์จะดูแลเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ไปฉีดนะคะ แต่ว่าต้องอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ อันที่ 5 นะคะ การฉีดวัคซีนโควิด -19 ยังไม่มีผลยืนยันหรือว่าผลงานวิจัยที่จะมาสนับสนุนว่าทำให้มีบุตรยากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ท่านสามารถมีบุตรได้ตามปกติ อันที่ 6 นะคะ ถ้าท่านเป็นมะเร็งของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก จะไปฉีดได้ไหม ถ้าท่านออนเคโมอยู่ไปฉีดได้นะคะ ถ้าท่านร่างกายแข็งแรงยังเดินไปมา หรือว่าทำอะไรได้ทุกอย่างนี้ท่านก็ควรจะไปฉีดนะคะ ยกเว้นว่าท่านร่างกายอ่อนแอมาก อันนี้จะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ได้ฟังแบบนี้แล้วผู้หญิงหลายคนก็คงสบายใจขึ้นใช่ไหมคะ ไปฉีดวัคซีนได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องของผู้หญิงกับวัคซีนโควิด -19 มาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนหญิงด้วยกันนะคะ แชร์ต่อให้เพื่อนได้ดูด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ